You smile.
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะฮะผมก็ มาอยู่แถวศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แถวบ้านนี่แหละครับ ก็จะพาทุกคนมาที่ สวนสาธารณะนะฮะซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสวนอบจป่ะครับ นะฮะนี่นะครับเลี้ยวเข้าไปทางนี้ที่จริงไปทางโน้นก็ได้นะครับ เข้าได้หลายทางนะครับ นะฮะเข้าได้หลายทาง เป็นสวนสวนสาธารณะที่เปิดใหม่ นะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับสดๆร้อนๆน่าจะประมาณสัก ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนปะหน้าฝนที่ผ่านมานะครับบรรยากาศก็โอ้โหอย่างนี้เลยนะครับทุกคน เขาเรียกว่าสวน อบจหรือเปล่าตอนที่ผมดูในแมปของเขาอะนะฮะ โอ้โหมีรถจอดเยอะแยะเลยนะฮะนี่คือ อ่า ที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะผมว่าเสาร์อาทิตย์อะรถจะเยอะมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะฮะทุกคน นี่แหละครับทุกคนตอนนี้ก็คือมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะตรงนี้เป็นทางเข้านะครับทางเข้าก็จะมีพวกร้านค้าร้านขายอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ นี่นะตอนนี้ก็อยู่ข้างในแล้วนะครับทุกคน เนี่ยก็จะไปทางไหนดีโอ้โห ต้นหูกระจงต้นนี้แบบใหญ่สะใจทุกคนดู ใหญ่มากๆเลยฮะใหญ่ แล้วแบบดินไม่เกิดเลยอะแถวเนี้ย คือมีแต่แบบเป็นต้นหูกระจงแบบหนึ่งต้นสองต้นสี่ห้าต้นอยู่อะ แล้วแบบทุกคนก็รู้ว่าต้นหูกระจงมัน ใบมันใหญ่ขนาดไหนนะฮะใบมันเยอะขนาดไหนนะ ดู โอ้โห จนแบบ ไม่เห็นดินเอ้ยหญ้าข้างล่างไม่เกิดเลยครับทุกคน นะฮะหญ้าข้างล่างไม่เกิดเลย นะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเดินไปทางไหนเดินไปทางนี้ก่อน หรือว่าเดินไปทางนี้ก่อน เอาเป็นว่าเดินไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ
Just us. The world is just us, just us, just.
บรรยากาศดีนะฮะทุกคน บรรยากาศดี แบบ โอ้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 ตาย หักแล้วทุกคนเพราะว่า มันเปิดมาแล้วมันทนฟ้าทนฝนเนาะ ไม้ไผ่ เป็นเทอเรสไม้ไผ่นะสะพานไม้ไผ่ อืม แบบนี้เอง นะฮะ ที่จริงแต่ก่อนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นป่านะ มันจะเป็นป่านะทุกคน ถ้าขับรถผ่านเส้นเนี้ยมองเข้ามาหลังจากที่ บึงเนี้ยนะฮะมันก็จะเป็นป่า ทีเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของอบจนะเขาก็เลยมา พัฒนานะครับ มาพัฒนาให้มันแบบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืมอ๋อไอ้ตรงโน้นนั่นเองที่แบบ เอ่อ คนเขามาอัพอ่ะเพราะว่ามันเป็น เป็นเนินอะไรอย่างเงี้ยเนินเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน
You smile, I see
อืม นี่นี่มีกระเป๋าของนักท่องเที่ยวมาวางตรงนี้ด้วย
just we. Your eyes so bright.
นี่นะครับตรงฝั่งโน้นก็จะเป็นโรงแรมนะทุกคนผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้เป็นโรงแรมของทหารนะครับ เป็นโรงแรมของทหารนะฮะ นี่นะครับก็คือเป็น บึงน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับมองเห็น วิวดอยนะฮะมองเห็นวิวดอยแล้วก็มองเห็น หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็น โรงแรมของทหารนะทุกคน
Everything fades away when you look my way. And everything fades away. Just us, we walk. You love this love, it's enough. Your hand.
ก็แบบดีนะฮะทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนนะมันเป็นที่รกร้างเนาะ เขามาปรับปรุงมารีโนเวทขึ้นนะครับ ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ เนี่ยตอนนี้แบบ มีคนมาเยอะมากเลยนะฮะผมเคยมาช่วง ผมเคยขับรถผ่านมาช่วงเย็นๆนะฮะแต่ยังไม่เคยเข้ามาเดินแบบเนี้ยนะทุกคน ช่วงนี้ผมมาช่วงบ่ายโมงนะฮะก็แบบต้องมีอะไรมาปกป้องหน่อย <laughs> คือผมสั้นนะฮะก็เลย ร้อนหัว ก็เลยต้องกางร่มมา ถึงจะเป็นแบบครึ้มๆแบบเนี้ย นี่ลานนั่งเล่นข้างบนนะฮะตอนเย็นๆ ไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมงนะฮะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมง น่าจะ ทุ่มสองทุ่มมั้ง อ๋อ มีคาเฟ่ด้วย โอ้ มีต้นไม้ใหญ่ต้นเนี้ยทุกคน ต้นไม้ใหญ่มากเลยต้นเนี้ย แล้วก็มีไฟประดับด้วย แบบตอนตอนกลางคืนคงสวยอะทุกคนดูไฟ
You smile, I see. Spring day, just we. Your eyes so bright. This feels so right. Just
โอ้โห ตอนเย็นน่ามานั่งเล่นทุกคน
Just us.
อ๋อ ด้านนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ จะยังไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปตรงนี้ดู
Just us. The world is just us. Everything fades away when you look my way. And everything fades away. Just us, we walk. You love.
นี่คืออีกในอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกบึงหนึ่งนะฮะ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นโพนะฮะ มันเป็นต้นโพนะ นะฮะ เป็นต้นโพแล้วก็ เอ่อ จะมีการประดับไฟนะฮะ โอ้โห เย็นดีมากเลยทุกคนใต้ต้นโพนะ นะฮะ นี่คือ บรรยากาศ ที่มองไปทาง อยู่ดอยสุเทพนะฮะ เดี๋ยวพาไปเดินดู บึงอีกบึงหนึ่งนะฮะ บึง บึงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอยู่ในโซนโซนหลังๆนะฮะ อ๋อ ก็มีเจ้าหน้าที่มีอะไรมาดูแลเนาะ เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำแน่เลยนะฮะ ก็เลยมีเจ้าหน้าที่มา เลยมีเจ้าหน้าที่มา ดูแลความปลอดภัยหรือเปล่า อ๋อ ทุกคน เป็นน้องแพะน้องแกะ เจ้าหน้าที่คอยดูแลน้องแพะน้องแกะนะฮะ คอยดูแลน้องแพะน้องแกะ เนี่ยนะฮะ มีช้างด้วย มีช้างแล้วก็มีกระดูกด้วยนะทุกคน นี่คือบึงในส่วนด้านหลังนะฮะ ส่วนด้านหลังนี้ก็คือจะ เอ่อ มี ที่เดินที่วิ่งนะฮะ เยอะเลยนะครับ ที่เดินที่วิ่งเยอะเลยนี่คือ น้องแกะนะครับ
Just us, just
มีไก่
just us.
นี่คือในสวนด้านหลังแล้วนะทุกคน อ๋อ ตรงเนินนี้เองที่ผมเห็นในคลิปที่เขาถ่ายกัน ตรงเนินนี้เองนะฮะ เนินเนี้ย นี่นะฮะ เนินนี้นี่เองนะฮะ โอ้เขาปลูกหญ้าได้สวยมาก แล้วก็ดูแลได้ดีมากเลยนะฮะ เห็นพนักงานแบบเพียบเลยนะฮะ สวนแห่งนี้เกิดขึ้นมาใหม่แล้วแบบ มีพนักงานสร้าง สร้างงานให้คนเยอะเลยนะฮะ ดู นั่นๆพนักงาน กวาดใบไม้กวาดอะไรอยู่นะครับ ดูแล ความสะอาดนะฮะ ด้านนี้ก็คือจะเป็นช้างนะทุกคน เท่ากับประมาณตึกสองชั้นน่ะ ซึ่งแบบใหญ่มากๆเลยนะฮะ เนี่ย เท่าประมาณตึกสองชั้นนะ ซึ่งจะใหญ่มากๆ <laughs> แล้วมี น้ำพุล้อมรอบนะฮะ โอ้โห มีหน้าคนมาเยอะทุกคนมันสวย มีหน้าคนมาเยอะมันสวยนะทุกคนดู แบบมองไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะเห็นแบบวิวดอยอะไรต่างๆนานานะฮะ แล้วถ่ายเนี่ยมันจะไม่เห็น พอถ่ายไปเนี่ยมันจะไม่เห็นแบบ ไอ้ไอ้ถนนหนทางเลยนะ มันจะเป็นแบบ เห็นวิวดอยข้างหลังเลยนะฮะ พอเลยเนินหญ้าไปเนี่ยนะฮะ สวยๆนะครับ นี่คือผมเดินเข้ามาตรงจุด อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ slope เนินปะเนินเนาะ นะฮะ ก็เป็นเนินสวยงามนะครับ ดูเข้ามาถ่ายรูปกัน อืม เดี๋ยวถ้าเพื่อนผมมาเพื่อนผมจะมาจากเนเธอร์แลนด์ เดี๋ยวจะพามา นั่งเล่นที่นี่ อ่า หญ้านี่สวยเนาะ แต่เขาก็น่าจะมีป้ายห้ามเดินลัดสนามหญ้าห้ามอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเห็นฝั่งโน้นอะฝั่งทางเข้าอะ เริ่มหญ้าเริ่มตายเป็นทางคนเดินแล้วอะครับ หญ้าเริ่มตายเป็นทางคนเดินแล้ว อ่าก็ถือถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วกันเนาะ เออคนคนที่ดูแลถ้าได้ดูแล้วก็ แบบถือว่าเป็นความคิดเห็นของมดตัวน้อยๆแล้วกันนะครับ จะโกรธจะเคืองกันนะ
Just us, just us.
อื้อหือสวยงามอลังการ วิวดีทุกคน วิวสัน โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน อายุห้าสิบสองปี อายุห้าสิบสองปีอะต้องต้องมาเดินแบบเนี้ย มันต้องมาเดินตอนเย็นแล้วก็ถ่ายอ่ะ นี่ผมมาบ่ายโมงอ่ะทุกคน เนี่ยนะฮะก็จะสิ้นสุด เขตแล้วนะครับ จะสิ้นสุดเขตแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นใน โรงแรม เนี่ย โรงแรมในเครือของทหารนะเอาเอาง่ายๆ ก็คือญาติเยิดอะไรทหารมาพักเงี้ยได้นะฮะ เนี่ยครับทางเดินที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ ด้านฝั่งนี้ก็คือจะเป็นน้ำนะฮะ ก็เหมือนประมาณฝายแหละฝายน้ำล้นแหละแต่ก่อนตรงนี้ก็คือจะเป็นป่าเป็นอะไรเพียบเลยนะฮะ เป็นป่าเป็นบึงเป็นสระน้ำอะไรที่มันแบบ มีต้นไม้ขึ้นเยอะๆอ่ะเป็นป่าทุกคน แต่ดีมากเลยที่เขาพัฒนาให้ได้เป็นแบบนี้นะฮะ ใช้ ที่ว่าง พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แต่ก่อนนะผมเห็นคนมาตกปงตกปลาเยอะเลยนะฮะแถวเนี้ย เห็นคนมาตกปลาเยอะเลย ตอนเย็นอ่ะคนเยอะนะครับ ตอนเย็นอ่ะคนเยอะโอ้โหสีเขียวแบบ เขียวชอุ่มตา เขียวได้ใจ เขียวเขาเรียกว่าเขียวอะไร นะฮะ เย็นมากนะครับลมก็พัดเย็นๆดีนะทุกคน ถ้าใครอยากจะมาคลายร้อนนะฮะก็มาคลายเดินมาเดินคลายร้อนได้นะแต่ทุกคนถ้ามาช่วงนี้อย่าลืมพกร่มมาด้วยนะ ผม คือคิดถูกละที่เอาร่มมาด้วย อ่าผมคิดถูกแล้วที่เอาร่มมาด้วยนะฮะ นี่ ตอนเย็นคนน่าจะเยอะอะครับ ตอนเย็นคนน่าจะเยอะ เนี่ย แต่ก่อนนะแบบ คนมาตกปลาเพียบนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น เหมือนประมาณว่าฝายน้ำล้นนะฮะ ซึ่งออกมาจากสระแห่งนี้นะครับ ออกมาจากสระแห่งนี้โอ้เสียงเครื่องบิน อ่ะเครื่องบินผ่านไปแล้วนะฮะก็คือจะเป็นน้ำออกมาจากสระแห่งนี้นะฮะแล้วก็จะไหลลงมาตรงนี้นะฮะ เขาเรียกว่าฝายน้ำล้นนะฮะถ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือโน่นเลยนะฮะเป็นไปสระลูกที่สองลูกที่สามไปโน่นนะฮะ น้ำไหลลงสู่ที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ เนี่ยนะฮะ วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าช่วงเย็นๆนะคนจะต้องเยอะกว่านี้แน่นอนเลยนะเนี่ยผมถึงว่าต้องมีการจำกัดแบบบริเวณอะที่จะให้เข้าไปปั่นจักรยานหรือว่าให้คนเดินเข้าไปเหยียบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่งั้นอะหญ้าตายหมดนะฮะ ต้องต้องมีการจำกัดบริเวณอะ เขียนป้ายว่าห้ามเดินผ่านสนามหญ้า เพราะว่าผมเห็นเป็นบางช่วงเนี่ยเริ่มจะเป็นทางคนเดินแล้วนะครับ หญ้าตายไงเริ่มจะเป็นทางคนเดินแล้ว มันต้องมีป้ายบอกว่าห้ามเดินลัดสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ในส่วนที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นะฮะด้านนี้ก็คือจะเป็น ต้นโพที่ผมเดินผ่านมานะฮะที่ต้นโพมีร้านกาแฟอยู่ ตัวนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำนะครับ อบจ.เชียงใหม่นะครับป้ายตรงนี้ อบจ.เชียงใหม่นี่แหละครับ เขาพัฒนา เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับ นักท่องเที่ยวกันนะครับ ใครที่ผ่านมานะทุกคนก็มาแวะ นั่งเล่นมาเดินเล่นชิวๆได้นะครับหรือว่า มาออกกำลังกายนะฮะตรงนี้อยู่ใกล้บ้านผมนิดเดียวเองนะฮะ ข้ามฟากไปข้ามศูนย์ราชการไปก็เป็นบ้านผมแล้วนะฮะ ก็มีหลายมุมนะครับทุกคน ให้มานั่งพักผ่อนกัน หลายมุมหลายบรรยากาศแล้วแต่จะเลือกนะฮะตัวนั้นก็คือเป็น หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ที่จัด วอลเลย์บอล ชิงแชมป์โลกก็มาจัดตรงนั้นนะฮะที่สนามเชียงใหม่นะครับ ก็มาจัดตรงนั้น อันนี้คือวิวดอย นี่ตรงนี้ก็คือจะเป็นในโซนทางออกแล้วทุกคน เป็นในโซนทางออกแล้วพูดมี ตอนเย็นน่ะเอาเก้าอี้มานั่งอ่ะถ้าจะสบาย แต่ผมติดใจตรงไอ้นั่นน่ะ ตรงต้นโพอ่ะทุกคน ติดใจตรงต้นโพอ่ะต้นโพจะมีไฟด้วยนะฮะ จะมีไฟประดับด้วยตอนเย็น นะครับ มีที่ให้เดิน นี่คืออยู่ในโซนทางออกแล้วนะครับ ก็จะมีคนเริ่มมาแล้ว เพราะวันนี้ ช่วงนี้น้องๆก็ปิดเทอมกัน ก็เห็นหลายๆครอบครัวนะที่พาเด็กๆมานะครับ นี่เป็นโซนทางออกแล้วนะทุกคนตรงนั้นก็คือเป็นประตูทางออกแล้วนะฮะ นี่แหละครับวันนี้ก็พามาเที่ยวสวนสาธารณะนะฮะเขาเรียกว่าสวนอบจเชียงใหม่นะครับอบจเชียงใหม่ นะใครที่ผ่านมานะครับเส้นคันคลองนะฮะหรือว่ามาที่ศูนย์ราชการนะฮะจะอยู่บริเวณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้านหลังๆด้านข้างๆศูนย์ราชการนะฮะ ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ